รีมาเลยถึงแล้ว ตอนนี้สมาชิกชาวชมรมเตี้ยอังแห่งประเทศไทยเดินทางมาถึงจุดลงทะเบียนที่สวนนงนุชแล้วนะครับ เดี๋ยวจะเตรียมมาเชิญเลยครับขึ้นมาเลยครับ จากสิงห์บุรีครับ โบกมือหน่อยสิงห์บุรีโบกมือหน่อย มากันสองคันรถบัส หนึ่งร้อยแปดสิบคน ใช่ใช่ถูกต้องอ่า นะฮะ พัทยามาต้อนรับเต็มเลยนะครับ อ่าไปขึ้นรถกอล์ฟแล้วนะครับขึ้นรถกอล์ฟเลยครับ สมาชิกนะครับ ขึ้นรถกอล์ฟเลยนะครับเชิญนะสิงห์บุรีเชิญเลยขึ้นรถเลย เออเดินมาเลยครับเดินมาเลยขึ้นรถเลย
เจดามาขึ้นรถจะมัวคุย เจดามา คันนู้นมาดิ เออขายตรงมันสั้น
เจ้าภาพมาต้อนรับมันเต็มเลยครับ
ไม่แดดไม่แดด ไม่แดด
เดินมาถึงห้องอาหารแล้วนะครับสมาชิกเรานะครับ เอ่อมาถึงห้องอาหารแล้วสมาชิกตอนนี้เดินทางมานะครับเอ่อทางเตียงชลบุรีได้ลงมาต้อนรับแล้วนะครับโอ้สวยๆกันเลยใช่ไหมพวกเราสะพานหิน นะครับโอ้ อ๋อเจอสวัสดีครับสวัสดีครับโอ้แจ๋ว เจอกันอีกแล้ว <laughs> ได้ครับ นะครับโอ้สมาชิกเรามาจากที่ไหนครับเนี่ย อ๋อชลบุรีเลยเจ้าภาพดิ อ๋อ ไปใส่เหมือนสะพานหินมาเนี่ย <laughs> สีเลย นี่ครับห้องใหญ่ต้อนรับนะครับ ครับ สวัสดีครับอ๋อนี่ มามาถึงนานยังอ๋อเฮีย เจอพวกเราทั้งนั้นสวัสดีครับสวัสดีครับ เอ่อมื้อกลางวันนะครับทางชลบุรีได้ต้อนรับ เป็นมื้อกลางวันนะครับ <laughs> สวัสดีทุกคนมามาจากไหนครับเนี่ย อุดรอุดรราชธานี <laughs> อ๋อ อุดรธานีนะครับ สวัสดีครับ <laughs> ครับสวัสดีครับ กลุ่มมาจากเทพครับมาแล้วครับ นี่ครับ อดีตประธานใหญ่เรานะครับนู่นเลย <laughs> ประธานชลบุรีมารับเองเลยนะครับ ประธานจากชลบุรีโอ้ประธานใหญ่ อ่าลงมาถ่ายรูปโอ้โหโอเค
มาว่างี้ใจหอยมาเนี่ย
สมาชิกมาจากหนองคายนะครับ เตียงหนองคายมาเยอะไหมครับเนี่ย
เดี๋ยวอาหนองคายครับมาสิบคนครับผม
สิบคน
ครับผม
ครับสวัสดีครับจาก จากหนองคายนะครับ มากันร้อยคน
มีจังหวัดไหนที่เดินทางมาถึงแล้วยังไม่ได้แจ้ง
นะมาจากหนองคายนะครับเนี่ย
ไปที่จังหวัดที่พิธีกร ขออนุญาตนำเรียนเชิญด้วยนะครับจะได้ประชาสัมพันธ์ว่าวันนี้เรามากันที่อุดรธานี แม่สอดอุทัยธานีครับ อุตรดิตถ์มาถึงแล้วครับขอบคุณครับ ขอต้อนรับ สมาคมจีนเตี้ย
นะครับมาจาก สำนักงานใหญ่กรุงเทพนะครับ นะครับมาจากสำนักงานใหญ่นะครับท่าน
สำหรับอาหารนะครับมีบริการทั้งสองด้านนะครับสองด้าน
อดีตประธานเก่านะครับ
จากสำนักงานจัดงานของ สมาคมจีนเตี้ยอัน สาขาจังหวัดชลบุรีครับที่วันนี้ได้รับเกียรติในการเป็นเจ็ดมาโอกาสนี้ด้วยนะครับ
จากสิงห์บุรีนะครับจากสิงห์บุรีนะครับ
รับกุญแจห้องแล้วนะครับก็จะนำเรียนเชิญทุกท่านนะครับ พบกันที่ ล็อบบี้ของห้างนะครับ ด้วยชุดฟอร์มของแต่ละสาขานะครับ รถนำชมวิวสวนนงนุชพัทยานำคณะ ไปชมสวนลอยฟ้าสวนแปลกหนึ่งเดียวในโลกครับไหว้พระเก้าวัดมีพระพุทธปฏิมากรผู้ผลิตกุหลาบ มีพระแก้วมรกตพระพุทธชินราช พระมหา สุวรรณสักยมุนีหลวงพ่อไร่ขิงหลวงพ่อพระไสยพระพุทธสิหิงค์หลวงพ่อวัดบ้านแหลมหลวงพ่อโสธรและพระพุทธไตรรัตนนาถนะครับ หลังจากนั้นก็จะขึ้นชมพิพิธภัณฑ์พระเครื่องที่มีอายุ กว่า จังหวัดไหนครับ
จากจังหวัดอุดรธานีนะครับโอ้
ขออย่าลืมว่าสุดท้ายเราจะไปให้กับผู้
หน่อย โบกมือหน่อย
ในวันสุดท้ายนะครับ ครับผม
สาวที่สุดในงาน
ตัวต่อไปครับมันเป็นพี่เป็นน้องกันนะครับความกลมเกลียวมัน มันเหมือนแลนด์มาร์คจริงครับเปรียบเหมือนโลโก้ที่เราใส่บนกระเป๋าเนี่ยครับเห็นว่าโลโก้ของสมาคมจีนเตี้ยอันนั้นก็คือเป็นเกลียวร้อยแปดนะครับ แปด จะเป็นการผ่านตลอดทางการจัดงานของ สวนนงนุชนะครับท่านจะได้อภิสิทธิ์เหนือใครเลยนะครับเพราะว่าท่านจะสามารถ ได้เข้าสู่ที่ดี ทริปเรียนรู้โลกที่ตอนนี้มี ให้คุณนะครับก็จะมีอะไรอะไร นะครับเรื่องนี้นะครับ หลากหลายนี้เราจะจัดแค่หนึ่งห้อง เราจัดงานวันนี้หนึ่งห้องพรุ่งนี้อีกหนึ่งห้องนะครับอันนี้คือห้องเอ่อนิโยมนะครับ ทำคณะกรรมการอย่างเต็มที่ คณะจัดงานของจังหวัดชลบุรีนะครับก็อยากให้ท่านได้มี มุมมองฟ้านะครับจะเป็นใบเบิกทางสำหรับสวนนงนุชในทุกๆประตูนะครับฉะนั้นท่านต้องนำติดตัวไปด้วยถ้าไม่นำไป เข้าไม่ได้เพราะว่านักท่องเที่ยวของสวนนงนุชมีจำนวนมากครับเราเป็นจะเป็น วี วี